ติวานนท์ปากเกร็ดสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่า นนทบุรีปากเกร็ดนะครับ มาตลาดกรมชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ วันนี้ หลังจากที่ผมไม่ได้มานานมากนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดนัดตอนเช้านะครับ ซึ่ง จะต้องตื่นเช้าพอสมควรนะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาระยะไกลมากนะครับ ตลาดชลประทานนะครับ ตรงนี้ เป็นตลาดนัดเช้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะผมไม่ได้มานานมากนะครับ ตลาดนี้ก็จะเป็น ทั้งของกินเสื้อผ้ามือสองนะครับ ของเก่านะครับ แล้วก็เป็น อะไรต่างๆนะครับ คือเป็นตลาดมือสองที่ เป็นตลาดนัดเช้าอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำนะ แล้วก็สำหรับท่านที่ สอบถามมาว่าตรงไหนมี แผงพระเยอะมากที่นี่ก็มีเยอะนะครับ ริมทางฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวดูคลิปกันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ อาจจะไม่ได้ เจาะจงร้านที่เป็นพระเครื่องเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินจากตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมๆเข้าไปข้างในนะ ตลาดนี้มีหลังคานะครับท่านผู้ชมนี่ดู นะเสื้อผ้ามือสองตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็เยอะมากนะด้านหน้านะครับ แล้วฝั่งด้านในตรงโน้นนะก็จะเป็น ริมที่เป็นของ ของมือมือสองอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินไปทีละช็อตทีละช็อตนะครับ อย่างด้านหน้านะริมถนนก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวออกไปเดินดูด้านนอกนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ นี่ พวกเครื่องเสียง ของเก่าต่างๆมือสองนะครับ เสื้อผ้าสามสิบบาทยี่สิบบาทนะฝั่งโน้นนะเดี๋ยวผมเดินจากฝั่งไหนดี ผมกำลังงงอยู่ครับ เดี๋ยวเดินจากข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ อืม เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นพวก อของเก่าต่างๆนะครับ ผมอาจจะเจรไนไม่ถูกนะครับ เนี่ยของเก่าก็คือของเก่านะ ท่านใดไม่คิดมากนะครับ เครื่องเสียง มีหลายคนบอกว่าผมถ่ายไวนะ คือบางที่ก็ต้องถ่ายไวนะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของร้านก็ไม่ยินดีให้เราถ่ายเท่าไหร่นะบางทีก็นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ ตัวนี้เป็น แอมขยายนะครับ ฝั่งนี้อาจจะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดินดูนิดนึงเดี๋ยวอ้อมไปทางด้านหลังนะครับท่านผู้ชม ก็เดินกันไปยาวๆนะครับ ตลาดนัดของผม ตลาดของชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ท่านผู้ชมก็มาลงที่สถานี แถวกรมชลประทานก็ได้นะครับ หรือสถานีสามัคคีนะครับ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาจากตากสินนะผมมาวันนี้ แล้วก็มาต่อ อ่ารถ เอ็ม อาร์ ที นะครับมาลงสถานี อ่าที่ผม ไตเติ้ลตั้งแต่ตอนแรกนะครับท่านผู้ชม ผมเดินอ้อมไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเสื้อผ้ามือสอง เราพาไปดูของเก่าดีกว่าฝั่งด้านในนะครับ เดินอ้อมก่อนนะครับตอนแรกซอยแรกเลย ตลาดนี้ก็คือมันมันมันมีหลังคานะมันมีหลังคาแล้วมัน ก็จะเดินสบายหน่อยถ้ามีฝนนะแต่ช่วงหน้านี้เป็นหน้าหนาวนะครับก็ไม่ ไม่เท่าไหร่นะ ร้านในเปิดไฟนะเอ้ยเปิด ดูครับท่านผู้ชม ผมให้ดูความ อ่าคึกคักนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดหกเจ็ด จะแปดโมงแล้วครับหกโมงเจ็ดโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูซิเขา เขามุงอะไรกัน เครื่องมือช่างต่างๆนะก็มีนะครับ พัดลม เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลาดหลายตลาดจะมีขายนะครับก็คือเป็น อ่าเขาอาจจะเหมามานะครับเป็น อ่าบางทีบรรจุภัณฑ์มัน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 ไม่ดีนะครับก็ขายในราคาถูกๆแต่สินค้าบางตัวมันก็ยังใช้ได้นะครับ เนี่ยลุมกันแบบนี้นะครับ นี่สิบบาทยี่สิบบาทผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะแพงอะ ดู เดี๋ยวผมขอเดินไปข้างในนิดนึงนะครับ เป็นความสุขของคนที่ตื่นเช้านะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดกรมชลประทานปากเกร็ดนะครับ อ่าบรรยากาศการรื้อของแบบนี้ก็จะมีให้เห็นในตลาดนัดมือสองนะครับ นี่ คึกคักเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดู คือขายตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับ ครกก็มีนะครับ <laughs> คือ คือพูดง่ายๆมันมันทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเรานะครับเอามาขายได้เลยนะเนี่ย นะครับ ผมก็ชอบเดินตลาดแนวนี้นะครับมันมีความสุขดีแล้วมันก็ถ่ายคลิปได้ อิสระเสรีนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดิน ไปด้วยกันนะผมเดินรอบนอกก่อนแล้วกันนะครับไป เนี่ยกีตาร์ยังมีเลย นะครับ ลอกเบ็ดนะครับ เดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่รู้จะถ่ายมุมไหนก่อนนะมันเยอะเกิน เนี่ยพัดลมมือสองนะครับที่ซ่อมมาแล้วก็เอามาขายต่อนะ ก็จะเป็นพวกตู้ ถุงแก๊ปยังมีเลย โต๊ะ เก้าอี้นะครับ ตู้เย็น ตุ๊กตา มือสองนะครับนี่ เครื่องมือช่างนะครับเดี๋ยวผมเดินริมสุดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเดิน ค่อยไปเดินริมโน้นเดี๋ยวค่อยเดินซอยเล็กซอยน้อยนะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋านี่ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าจากโกดังญี่ปุ่นนะครับผมผมเดานะ เพราะผมเคยเห็นเขาเหมาขายนะครับคือ อ่าคนก็จะไปซื้อเหมามาแล้วก็จะมาขายในราคาที่ไม่แพงนะครับเดี๋ยว เอาผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ บรรยากาศประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดโมงนะครับคนก็คึกคักนะครับ เครื่องมือช่างนี่ก็ที่นี่ก็เยอะนะเครื่องมือช่าง นะครับ บางทีก็จะเป็นเครื่องมือช่างจากญี่ปุ่นนะครับก็จะ
บลูทูธสี่สิบบาทจะขายยี่สิบพี่หัวยี่สิบจะเลือกดูก่อนนะครับพี่
มีความทนทานแล้วก็เหล็ก เหล็กของเขาก็ดีนะครับ
ปลั๊กไฟดูสวิตช์ดูฟิวส์นะพี่ต่อตรงได้จ้ะพี่เปลี่ยนฟิวส์ได้เลยนะครับสี่สิบบาทจ้ะพี่เลือกเลยจ้ะ
ครีม พวกครีมพวก นี่ อันนี้ก็คือเก่าเก่าของแท้เลยนะครับ ไปถึงโน่นนะครับครึ่ง
อ่าแล้วดูก่อนได้ครับ ต้องต้องไปพี่ต้องไป
พจน์พจน์คนยโสนะครับมาตลาดนี้บ่อยมากนะครับ
อ๋อครับว่ายูทูบอ่ะ
ตลาดพจน์ พจน์คนยโส YouTube นะครับดูได้ครับ
ได้ครับพี่ถ่ายได้เลยพี่อยากออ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 กทีวีเหรอ
<laughs> ขอบคุณนะครับรับชมได้ทาง
ครับ
พจน์คนยโสนะครับ
อ๋อ
พจน์คนยโสนะครับ
โส ดูบ่อยอยู่ดูบ่อยอยู่
ครับผมนี่นะครับ ของเก่าก็คือของเก่านะ
ของเก่ามือสองจ้ะพี่ตลาดกรมชลพี่แวะมาชมดูก่อนได้นะครับพี่
ครับ ครับตลาดกรม
เป็นของเก่าครับตลาดชุมชนตอนเช้าครับ
ตลาดกรมชลประทานตอนเช้านะครับ
ตั้งแต่ตีสองขึ้นไปครับพี่
โอ้ตีสองเลยเหรอโอ้โหครับผมขอบคุณนะครับ
เขามาจองที่มาจองอะไรกัน
อืมต้องมาจองที่ตั้งแต่ตีสองนะครับท่านผู้ชมเห็นว่าอย่างนั้นนะ ที่นี่ก็เรียกว่ามีครบนะครับมือสองของเก่าต่างๆนะครับ ยางรถยนต์ก็มีนะ
อ่าพี่เลือกดูก่อนได้รองเท้าคู่ละร้อยอ่ะพี่ฝั่งนู้นร้อยเดียวจ้ะ
ด้านไหน โอ้ฝั่งโน้นด้วย
มีร้อยสองร้อยมีหลายราคาจ้ะพี่พักสี่สิบบาทจ้ะพี่สี่สิบบาท
นี่ รองเท้านะครับรองเท้ามือสอง
พี่มีหลายราคาราคาย่อม
อืมส่วนมากรองเท้ามันก็จะเป็น เอ่อยี่ห้อที่มีแบรนด์ดีๆนะครับ
ชมมาสวยก็ใส่
สองร้อยกว่าบาทนะรองเท้าหนังนะครับตัวนี้ อันนี้คู่ละร้อยนะครับ
ได้เลยนะครับส่วนโต๊ะส่วนห้องนะครับจากทานอันไหน
ผมก็จะเดินริมสุดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะวูบวูบวาบนิดนึงเพราะว่าผมแพนกล้องหลายที่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับรถ รถยนต์บ้างนะมือมือสองหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะครับนี่มียางขายด้วย อ๋อนี่มีโช้ค โช้คของมอเตอร์ไซค์นะครับ อืม ปลั๊กไฟทีวี อันนี้เขา
ใช่แต่ผมเปลี่ยนชิปแล้วใช้ได้ทุกรุ่น
อันนี้เป็นสมาร์ทโฟนทีสมาร์ททีวีนะครับสมาร์ททีวีก็มาขายนะสามพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมเดินริมนอกนะริมในยังไม่ได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปด้านใน ริมนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มือสองเครื่องมือช่างต่างๆ ปั๊มลมหรือเปล่าเนี่ย มีคนถามนะนี่อะไรจักรยานเอ้ยอะไรมอเตอร์ไซค์ก็ ก็จะมีให้เห็นทุกตลาดนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนมากที่ตลาดเอ่อ ตลาดทางคุณาวันนะจะเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้านะครับผมไป เดินนะครับตลาดคุณาวันนะครับ พัดลมพัดลมมือสองนะครับ มีแอร์ด้วย <laughs> ซ่อมตรงนี้ ซ่อมกันอยู่ตรงนี้ขายตรงนี้นะ อันนี้แหละคือพัดลมที่ บางทีเราเอาไปขายต่อเขาก็เขาก็จะเอามา เอามาซ่อมแบบนี้นะพัดลมก็เป็นมือสองนะครับ ซึ่งผ่านการซ่อมมาแต่ว่าก็ผมว่าน่าจะใช้ได้อะ สำหรับคนไม่ต้องไม่ต้องการราคาแพงมากนะ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นี้ก็มีแทบทุกชิ้นส่วนเลย <laughs> เออท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเขาไปลืมมาจากไหนหรือเปล่าผมเคยถามเขานะเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นการเหมามานะครับท่านผู้ชมเป็นการเหมามานะไม่ใช่ว่าไปขโมยใครมานะ เหมามาแล้วก็มาขายนะครับอาจจะมีอะไรแยกชิ้นส่วนอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายนานเท่าไหร่นะกลัวเขาว่าเอานะเพราะว่าบางทีก็เป็นอะไรรถนะครับ ก็มาเดินดูได้นะสำหรับท่านที่อยากได้อะไรที่ไม่แพงนะครับอะไรมือสองของ อ่ามอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค เดินมาสุดนะครับนี่ อันนี้คือ อันนี้คือล็อกแรกนะครับ ล็อกแรกเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปฝั่ง ฝั่งโน้นก่อน